สวัสดีครับมื้อนี้วันพุธที่ 6 ธันวาคมนะครับ 2566 ผมอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นยามแลงนะครับ เป็นตลาดยามแลงแต่ว่าตลาดมีหมดมื้อนะครับ แต่ว่าผมมายามมื้อแลงนะครับที่พาพี่น้องเบิ่งส่วนนี้เป็นโซนป่านะครับ เอาเป็นคลิปต่อไปเป็นโซนป่านะครับนี่เป็นโซนป่า สวัสดีละ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งฝอยบ่ล่ะวะ
จ้า
อันจักบาทล่ะครับ
50ค่ะ
50 บาทกุ้งฝอยกุ้งเต้นเนาะเอามาครับมา กุ้งฝอยกุ้งเต้นเนาะ50 บาทเด้อนี่เอาสดๆเลยไปตำไทยบักกอกแน่นอนนี่เนาะ
จ้า
ตำไทยบักกอกเผ็ดๆเจียวเนาะ เอา50 บาทเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายเด้อขายดีขายดี
จ้า
อันนี้เป็นปลาช่อนปลาขอนะครับ ปลาคอปลาคอ เอือบแล้วก็มีนะครับเด้อ เอือบแล้วก็มี นี่นะครับปลาเอือบแล้วโอ้ปลาคอตัวใหญ่ดีเนาะ บักกอก5 บาท ตำใส่กุ้งเลยบักกอก มากอก กำลังซื้อกันปลาดุก เสี่ยวเลยเนาะปลาดุกนี่เนาะ ปลาดุกอันนี้ปลาเอือบ
35 บาทนะ
โอ้ปลาเอือบ
2 ขีดกว่า
ก็เป็นตาแซ่บตลาดปลาบ้านเฮานี่นะ อำเภอห้วยผึ้งกาฬสินธุ์ครับ
มาไหน
ชุดละ10 บาทแม่นหยัง10 บาทนี่
ขีดละ10 บาท
โอ้ฉีดละนึกว่าเป็นชุด ว่าจังได๋บ่ครับเมื่อกี้นี่ โอ้บ่ได้ถ่าย <laughs> ผมเอาแต่ปลา กันบ่ถ่ายผมก็บ่เอาเด้แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยผมให้ถ่ายเรานี่ ถ่ายบ่เป็นหยังแม่ค้าผู้นี้ เราออกประจำ ปลาดุกนะครับกิโลละ100บ่ครับบ่
150โลละ100
150นี่ครับปลาคอปลาคอเอาปลาดุก ปลาดุก150อันนี้100เด้อนี่เด้อขีดละ10 บาท ขีดละ10 บาทเนาะตลาดห้วยผึ้งครับ มาโลดนี่ครับมาหา คุณแม่มาเด้อตลาดห้วยผึ้งอยากกินปลามานี่ละ ถูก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 
หน้าปลาดุกหน้าออกแล้ว
ออกแล้วบ่ครับ
จ้าแม่แม่เลย
เริ่มสะแล้ว
จ้า
สะ
เอาแล้วกระซะ
อันเกี่ยวเขาแล้วก็สะ สะก็ออกมาแล้วนี่คือปลาหน้าได้กันนี่เด้อ ปลานาติปลาตาเนี่ยเอามาเลยนี่ ขอบคุณหลายคุณ แม่
จ้า
ขอบคุณครับ ของเฮานี่ก็โอ้ยพ่อค้าเนี่ยออกได้เนาะพ่อค้านี่
ดักแด้50 บาทครับ
โอ้ดักแด้ 50 บาทพ่อค้าได้ครับดักแด้50 บาท ดักแด้นะครับ อุดมด้วยโปรตีนเนี่ยดักแด้นี่เนาะ โปรตีนกินได้ประโยชน์ครับเนี่ยเนาะ บำรุง บำรุงท่านไส้ตัวนี้ <laughs> บำรุงท่านไส้ได้เขาว่าดักแด้เนาะ <laughs> บำรุงท่านไส้ปลาสลิดครับจานเท่าไหร่ละ
บางบ่อครับอันนี้
บางบ่อจานละ100บ่
จานละ100 บาท
จานละ100 บาท อันนี้ก็ปลาทูสดบ่
อันนี้ปูครับปูจานถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาท
ปูนา
ปูนา ปูนา20 บาทเนาะ ชึบนี่ตลาดห้วยผึ้งเด้อ ตลาดอำเภอห้วยผึ้งครับเอาพี่น้องอยากกินมาด้านนี้ล่ะ เนื้อวัวนี่เป็น
เนื้อสดครับ
โอ้เนื้อสดเด้อ
ครับผม
พาคินนี่บ่ครับ
แม่นครับ
พาคินเนื้อวัวสด 100%
100%
097 342 6722
ครับผม
087 443 7557นี่เนาะ
เชือดใหม่ทุกวัน
ทั้งปีกทั้งส่ง
ใช่ราคาส่งก็มีครับ
ราคาส่งก็มีโทรมาเบอร์นี่แหละ
ครับ
กันพี่น้องอยากได้เนื้อ โลเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาขายปลีกอยู่ที่300ครับผม
300ถ้วนกับบ่แพงนะครับ300ถ้วนนี่
ราคาส่งแล้วก็มีให้ครับ
จำหน่ายปลีกส่ง ราคาส่งก็ถือก็นี่อีก
ครับอยู่ก็นี่
ถือก็นี่ได้นะครับเนี่ยเอา นี่แหละครับ พาชิน
ครับ
เจ้าของเลยบ่ครับซื้อพาชิน
ครับลูกชายครับลูกชาย
โอ้ ลูกชายบ่
ครับ
เอาเนื้องัวได้ครับเด้อ300นะครับแต่พี่น้อง ซื้อหลายก็
ลดลงครับ
ลดลง ลดลง ตลาดห้วยผึ้ง ตั้งแต่จังโมงของเฮาครับ
มาบ่ายโมงครับ
โอ้บ่ายโมงถึง2 ทุ่ม
ครับผม
แต่ว่าอยากได้เนื้อได้ตลอดโทรมาเลย
ครับได้
โทรมาตลอดเลยนี่นะเอา
มีงานเดี๋ยวผมส่งถึงที่ครับ
มีงานส่งถึงที่
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้ละเนาะนี่เนาะ
ครับผม
เอานี่เราเอาเบอร์นี้ได้ครับเด้อเอาสองเบอร์สองเบอร์ เอาโทรมาหานี่แหละครับพาชินเนื้อวัวสด 100% 300กันเอาหลายก็ถือก็นี่ไม่แพงไม่แพงเอาขอบคุณหลายครับ
ครับผม
เอา เราไปใส่แล้ว ลาบเป็ด50 บาทโอ้เป็นตาแซ่บ
เอ้า ว่ามาสั่งลาบเป็ด
สวัสดีครับ
ลาบเป็ดนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ เอา ขายอยู่ไสนี่
นี่ข้างร้านพอใจค่ะ
โอ้บ่ ผมมาถ่ายตลาดแล้ว
มาจากตลาด
ถ่ายตลาด
เอา
นี่โฆษณาให้
โฆษณา
ร้านขายหยังได้ก่อนร้าน
อันนี้ขายลาบเป็ด
เอา
อันนี้มาซื้อน้ำเพิ่ม
โอ้มาซื้อนะเพิ่น
จ้าพุ่น
ร้านที่มันอยู่ฝั่งทางฝั่งตรงนี้เป็นร้าน
อยู่ตรงข้ามคุณบ่
ค่ะข้างร้านพอใจ
อันนี้
ไม่ว่ามันเคยไปกินอยู่เท่านึง
ขาหมู
เคยไปเคยไป เคยไปแล้ว
เปลี่ยนเจ้าเหรอค่ะ เจ้าใหม่
เปลี่ยนเจ้าแล้วบ่
แม่ แต่ว่านี่เจ้าเก่าก่อนนี่เจ้าเก่า
อันนี้เจ้าเก่าเลยลาบเป็ด
เจ้า
เคยถ่ายอยู่
อร่อย
ลาบเป็ดอร่อยลาบเป็ดชุดละ
ก็อร่อย
50 บาท
ค่ะ
เฮ็ดสดๆเลยนี่
ค่ะชุดละ50 บาทค่ะ
ชุดละ50 บาท
ค่ะ
คนสดๆอร่อยเนาะนี่เนาะ
โฆษณาให้หน่อยค่ะ
ลาบเป็ดนะครับ
ถ้าไม่ลองไม่รู้นะคะว่า
ไม่ลองไม่รู้เนี่ยแม่ค้าด้วย
ต้องลอง
แม่ค้าคนสวยป่ะ ผู้ซื้อเด้
ซื้อก็สวย
ผู้ซื้อก็สวย
ซื้อกับแม่ค้า
มีเวลาส่งไหม
ค่ะ
นั่นล่ะ
นี่ ลาบเป็ดลาบเป็ดอ้าวนี่ผู้ซื้อ
ไม่ต้องเอาค่ะเอา
เอาทะเลไหม
ทะเลเท่าไหร่
ทะเล50 ธรรมดา 40เอาทะเลเนาะ
นั่นล่ะเอาทะเลตอน
ผู้ซื้อก็สวย ซื้อลาบเป็ดผู้ซื้อลาบเป็ด
ค่ำนั่นแหละ
ค่ำๆเนาะโอเค
ค่ะ หนูก็กลับเกือบ2 ทุ่มนั่นแหละ
นั่นแหละอยู่นี่ก็จน3-4
ค่ะ
ทุ่มขายเรื่อย
จ้า ค่ะหนูกลับเวลาหนังนุค่ะ จ้า
ต้มก็มี
อันนี้เป็นต้มเล้งค่ะอันนี้
ต้มเล้ง
แมนค่ะต้มเล้งหมูค่ะ
ต้มเล้งหมูจักบาท 50คือกัน
แมน ชุดละ50 บาทค่ะอันนี้ก็ 50อันนี้เป็นพะโล้ขาหมูค่ะ
50 บาท 50 พะโล้ขาหมู50คือกัน
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยตัวนี้
จ้านี่อันนี้อร่อย
เนี่ยอร่อยเลยแซ่บๆเลย
ค่ะอันนี้ลาบเป็ด
อัดไว้อย่างดีลาบเป็ด
ค่ะอย่างแมงวันต่อ
ขายซุมื้อเลย
ขายทุกมื้อค่ะ
เริ่มจากโมง
โอ้หนูมาบ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมงฮอด2 ทุ่ม
หนูขายแต่ยามมื้อแลงแม่ค่ะ
ฮอด2 ทุ่มอยากกินลาบเป็ด
ค่ะ
เล้งหมู
ค่ะอันนี้เรื่องหมูค่ะ
ขาหมู
แมน
มานี่เลย
ขาหมูค่ะ
อันนี้เล้งหมู
จ้า
ตัวเดียวเมียนเดียวเท่านั้น
ค่ะไปเปื่อย
เปื่อยๆเล้งหมู
ค่ะ กินง่ายๆสด
50 บาท
เพราะว่ามันรองคอ เวลาเขาแห้งทีเนี้ยเขาก็สิมาซื้อเลย
ก็แห้งสดน้ำมันร้อน
ค่ะเขาต้องอุ่นร้อน
ต้องอุ่นร้อนนี่แม่ค้า
จ้า
<laughs> แม่ค้านะครับแซ่บๆเลย
โอ้มาจากไสค่ะ เคยมาอยู่เนาะค่ะเนาะ
มาผมมาจากบัวขาว
มาประจำอยู่แล้วค่ะเนาะ
ลาบหมู
รับอันนี้รับเป็ดนะคะบ่รับ
ลาบเป็ดลาบเป็ด ขาหมู
พะโล้ขาหมูค่ะ
ลาบเป็ดเด้อ เอาเพลงเป็นขึ้นแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายดีแม่ค้า
ไอเพลง
ลาบเป็ด
นักร้องกระจ่างมา
<laughs> นักร้องจ้างมาบ่
อย่าขายของเลยต้องจ้าง
นะขอบคุณหลายๆครับ อีสานพาแซ่บ แม่ค้าอีสานพาแซ่บ ลาบต้มก้อย อีสานพาแซ่บ เอามาเลยเด้อครับ เริ่มจากบาทของเฮา เริ่มเท่าไหร่ก้อย50 บาท
30จ้า
30ของหวาน ของหวานโอ้เป็นตาแซ่บแต่ของหวาน ของหวานบัวลอยไข่ของหวานกำลังขายดี เพศของหวานนะครับเด้อคุณพ่อนะครับเริ่มต้นที่10 บาทหรือ20 บาท
10 บาท
10 บาทนะครับ10 บาท โอ้เป็นตาแซ่บของหวานเด้อ
กล้วยหวีใหญ่มีไหม
มีหมดมีหมดนี่น้องผู้ขาย
จ้ามี10 บาท 20มาอยู่ค่ะ
10 บาท20 บาท ของหวานของหวาน ตลาดอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์มาเลยนะครับเด้อ
ค่ะตลาด
10 บาทก็ สามารถสแกนได้เนาะ10 บาทเนาะ
ค่ะ
โอ้สำบายนะครับเอา มาเลยมาเลยของหวานของหวาน เริ่มต้นที่10 บาทเด้อของน้องเพิ่นเด้อ10 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นขนมหม้อแกงนะครับ
ค่ะหม้อแกงถั่วไข่จ้า
หม้อแกงนะครับนี่กำลังเฮ็ดอยู่เด้อมาเลยครับตลาดห้วยผึ้งทุกวัน
ค่ะ ค่ะอันนี้ข้าวเหนียวใบเตย
โอ้ข้าวเหนียวใบเตย ข้าวเหนียวใบเตยนะครับ
ทีเด็ดของร้านเลยค่ะ
ครับ นางเอกของร้านเลย
แม่ค่ะสองอันนี้แหละค่ะคู่กันแล้วก็จะเป็นบัวลอยไข่หวานค่ะ
อันละ10 บาทบ่ครับบ่
ค่ะชิ้นละ10 บาทเหมือนเดิม
เด้อเบิ่ง ผมลองเบิ่ง
<laughs> ได้ค่ะ เอาจักก้อน
ใส่อันนี้หม้อแกงบ่
แม่นค่ะถั่วไข่
อันนี้อันหนึง
ได้ค่ะ
อันนี้อันหนึง
ได้ นี่ค่ะชิ้นหนึ่ง
10 บาทถูกๆเลยนี่
จ้า
แซ่บได้ก้อนบักใหญ่บ่แม่นน้อยเด้อนี่
บัวน้อยค่ะจุกท้องอยู่เลย
โอ้ใหญ่เด้อนี่
<laughs> ยิ้มหนึ่งอยู่เนี่ย
ได้หลายคำเด้อนี่บักใหญ่เลย
ทำหลายคำอยู่ค่ะ20 บาทค่ะ
20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขนมขนม ขายดีแล้วนี่เอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาทู25 บาท20 บาท ปลาทูกำลังซื้อกันอยู่ ปลาทูปลาทู พืชผัก
ขาดแค่
งามงามงาม ของคุณแม่เป็นอย่างครับ เนื้อแห้งบ่ครับ
ฮะ
เนื้อแห้งบ่
ค่ะ
โอ้เนื้อแห้ง
นี่หมูนี่เนื้อ
อันนี้หมูเนื้อถุงละ100บ่ครับบ่
ค่ะ
ไส้กรอกก็มี
ค่ะไส้กรอกไม่ใส่มัน
ไส้กรอกไม่ใส่มัน
ค่ะไส้กรอกไล่มัน
ถุงเท่าไหร่ละครับเนี่ย
50 100
50 100เป็นไส้กรอกเนื้อเนาะ
ไส้กรอกหมูค่ะ
โอ้ไส้กรอกหมูตลาดห้วยผึ้ง
ค่ะ
มีทุกวันเนาะ
ค่ะ
ทุกวันนะครับเอาพี่น้องอยากได้เด้อไส้กรอกไส้กรอก
ค่ะ
นะครับอันนี้เนื้อแดดเดียว100 เดียวนะครับ
ค่ะหมูแดดเดียวอันนี้เนื้อแดดเดียว
อันนี้ก็เป็นเนื้อแดดเดียว
ค่ะ
นะครับ
แดดนี้ก็มี
ครับ มาหาเด้อครับเด้อแม่ค้าเพิ่นซุมื้อเด้อครับนี่เด้อ
ค่ะ
อยู่แถวกลางๆนี่แหละนี่มานี่ของหวานมานี่ก็สิแม่น พวงมาลัยก็สิแม่นเนื้อเอาพี่น้องอยากได้ ถูกๆนี่มาหาเด้อครับคุณแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับนี่ ถูกๆอันนั้นก็มานำกันบ่ครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่ผู้ขายขนมผู้ขายขนมค่ะ
โอ้นะครับ ผู้ขายขนม
ค่ะ
ยาวๆนี่บ่
ค่ะ
ผู้ขายขนมบ่เนี่ย นี่ครับ
แยกแล้วแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ขายเนื้อครับ
ค่ะ
ยาวๆนี่จักบาทยาวๆนี่ หืม จักบาทยาวๆนี่
20ค่ะ
เขาเอิ้นว่าขนมหยังก่อนนี่
โตเกียวค่ะโตเกียวไส้แตกค่ะ
โตเกียวไส้แตกเนาะ โตเกียวไส้แตกบ่ ผมซื้อไปร้านก่อน โตเกียว
ไส้หวานคะ
ใส่เข้มใส่เข้ม
หนึ่งอันนะคะ
อันเดียวเด้อ <laughs> อันเดียว
กล่องแก้มดี
ฮะ ชัดชัดอยู่บ่
แก้มมา
ชัดบ่
ชัดชัดมาก
เอา โตเกียวไส้ทะลัก
ครับใช่ครับ
โตเกียวไส้ทะลัก ครับ ผมซื้อผักไว้หนึ่งจักอยู่หม่องใด ผมซื้อหน่อไม้เอาไว้ เอาขอจบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ